มาจ้า
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ น้องฟ้าจะพามาดูเคสเสริมใหม่อีกแล้วทุกคน คือแบบ พี่สุพี่เขาสวยมาก แล้วก็ทรงเก่า อ่าเขาเรียกว่าทรงจมูกพี่เขาเนี่ยสวยอยู่แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูปัญหาเดิมของพี่เขาก่อน ไม่ได้เรียกปัญหาทุกคน เรียกว่าทรงจมูกแบบ สวยอยู่แล้วอะแต่ว่าพี่พี่อยากเพิ่มตรงไหนคะที่มาทำที่ ทรินิตี้คลินิก
อยากเพิ่มตรงช่วงสันดัง
ช่วงสันดังใช่ไหมช่วงหัวตาใช่ไหมเพราะว่าปลายจมูกเราเนี่ยสวยเชิดอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แต่เราก็ยังเพิ่มปลายจมูกด้วยการเป็นการรองเนื้อเยื่อหูเนาะอ่าเพื่อให้มันเชิดรับกับใบหน้านะคะโอเค
ค่ะ
ทุกคนพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ คุณพี่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราจะให้ดู โฉมใหม่ของคุณพี่เขานะคะว่าคุณหมอเนี่ยทำออกมาจึ้งขนาดไหนหนึ่งสองสาม ปิ้ง อ่าเลิศมากค่ะ เดี๋ยวเราจะให้คุณหมอ อ่าสอบถามคุณหมอว่าทำยากง่ายแค่ไหนคะเคสนี้คือแบบเขาสวยแล้วจริงๆค่ะคุณหมอ คุณหมอคะเคสนี้มีความยากง่ายยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ เอ่อเคสนี้เหรอเอ่อจริงๆฐานเขาสวยอยู่แล้วนะครับแต่คราวเนี้ย คนไข้แค่ต้องการตรงส่วนของสันที่เพิ่มขึ้นนะครับ
อ่า
แล้วก็ตรงปลายหมอว่าจริงๆปลายเดิมเขาว่าสวยอยู่แล้วแต่คราวเนี้ย เออก็ดันปลายเข้ามาอีกนิดเดียวพอไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปมันจะล้นเกินนะครับ ก็ทำให้มันสมส่วนขึ้นเนาะเนี่ยก็คือขออนุญาตนะครับ ตรงเนี้ยครับช่วงเนี้ยเราก็ใส่ซิลิโคนให้เยอะหน่อยนะครับแล้วก็ตรงช่วงสันตรงกลางตรงนี้ด้วยความที่คนไข้ตรงเนี้ยเนื้อน้อยนะครับเราก็ตอกฐานลงมานิดนึงจะได้ใส่ซิลิโคนได้เยอะขึ้นเนาะ แล้วก็ตรงปลายช่วงนี้ดัน แค่นี้
อ่า ก็คือ ง่ายๆเคสนี้มีความง่ายไหมคุณหมอถ้าให้ความง่ายเนี่ยไอ้ยความยากเนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์
ตัวตัวจมูกอะไม่ได้ยากมาก
ไม่ได้ยาก
แต่ตอนคุยกับคนไข้ระหว่างทำเนี่ยอันเนี้ยยาก
ยากใช่ไหมคะ
เพราะว่าคนไข้เนี่ยมาสายฮาตลอด
อ่าเมื่อกี้เหมือนคนไข้อยากจะบวกกับคุณหมออยู่
ก็คือเราจะโบ๊ะบ๊ะกันตอน <laughs> บวก
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าหมายถึงว่ายังไงบวก
<laughs> แบบ
อ๋ออ๋อเริ่มแล้วใช่ไหม
แล้วเจ็บไหมคะตอนที่คุณหมอทำ
ไม่เจ็บค่ะนิดหน่อยตรงแค่ฉีดยาชาค่ะ
แล้วทำไมถึงอยากบวกกับคุณหมอครับคุณพี่
ก็คุณหมอค่อนข้างที่จะบวกกับคนไข้
กวนใช่ไหมแบบว่าคุณหมอกวนเกินแบบอารมณ์ขันอารมณ์สุนทรีเกินอ่าอ่าทำไมคุณพี่ถึงเลือกมาทำที่
ค่ะคุณหมอสนุกค่ะ
Trinity Clinic คะ
เพราะว่าเอ่อ ตรงปลายอะค่ะค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรมันเนื้อเยอะหรือเชิดอยู่แล้วแล้วดูรีวิวมาที่นี่ก็คือทำปลายจมูกสวยค่ะ
อ่า อ่า
ก็เลยเลือกเป็นที่นี่
เพราะว่าที่นี่เนี่ยใช้เป็นเทคนิค NTLT นะคะ เป็นการยืดโครงสร้างปลายจมูกนะคะอ่ะทุกคนเดี๋ยวช่างกล้องค่ะพี่ขอดูหน้าตรงหน่อยอ่าเห็นไหม คือหน้าตรงเนี่ยรูปเก่าเนี่ยคือหน้าตรงไม่มีมิติเนาะเพราะว่าสันตรงหัวตาเนี่ยเราไม่มี แต่พอแบบว่าทำมาเสร็จสับแล้วปึ้งอ่ะทุกคนดูมีมิติมีสันนูนขึ้นมานะคะทำให้หน้าดูแบบว่า สวยจึ้งคมขึ้นนะคะอ่า หน้าดูเรียวขึ้นด้วยค่ะทุกคน คืออันนี้ถ้ายกกระชับหรือว่าทำจมูกคะ แบบคือหน้าสวยจึ้งจริงๆอ่ะอ่า คุณพี่เดี๋ยวหนู จะให้คุณพี่ฝากถึงคนที่แบบ เฮ้ย ฉันอยากได้ทรงนี้จังเลย ทรินิตี้คลินิกจะทำให้ฉันได้ขนาดนี้ไหมเนี่ย คุณหมอจะทำให้ฉันได้แบบนี้ไหม ฝากหน่อยคุณพี่ค่ะ
เลือกได้เลยค่ะไม่ผิดหวังคุณหมอสนุกมากแล้วก็พี่ๆทุกคนคือ enjoy ทุกคนค่ะ happy
ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะทุกคนทักเข้ามาที่ทางเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะส่งโปรโมชั่นให้ดูนะคะ ของแถมเนี่ยเยอะมากเลยค่ะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราให้พี่เข้าไปพักผ่อนกันดีกว่านะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปเตรียมบล็อกเฟือกกันนะคะ เดี๋ยว
ได้ค่ะ
แต่น่าจะบวมช้ำน้อยมากนะ เพราะว่าเราใช้เป็นเทคนิคอ่า ฉายแสงลดบวมลดช้ำด้วย อ่า โอเคค่ะ
แต่เมื่อกี้ตอนคนไข้เผลอแล้วก็แอบทำให้แบบว่าใช่ช้ำนิดนึง
ใช่ เหมือนเหมือนหมอทำกระถางต้นไม้หล่นใส่
ก็แค่สองสามครั้งคนไข้
อ๋อสองครั้ง
น่าจะเป็น
ไม่ค่อยรู้
โอเค
ค้อนที่ทุบเข้ามา
เราเป็นคอนปอน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ยังไม่ ยังไม่ได้ปิดไลฟ์เหรอคะ เฮ้ย ขอโทษค่ะ โอเคค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย